ป้ายราคาน้ำมัน ตัวเลขขนาด สิบ นิ้ว สั่งงานด้วยเสียงผ่านบลูทูธ และตั้งค่าด้วยปุ่มกดและรีโมทไร้สายระยะไกลนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ตัวจอจะถูกล้าง Data ไว้เรียบร้อยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะทำการเชื่อมบลูทูธในมือถือและในแอปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิดแอปขึ้นมา เบื้องต้นผมก็จะดู address ของแต่ละป้ายนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหน address เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งคำว่าป้ายนะครับ ป้าย เมื่อใช้คำสั่งไปป้ายก็จะแสดง address ของตัวเองขึ้นมานะครับ ตู้หนึ่งตู้สองตู้สาม เมื่อเราต้องการให้ตู้ไหนชื่ออะไรแล้วก็กำหนดไปได้เลยนะครับ ศูนย์หนึ่ง ชื่อดีเซล ตอนนี้ผมก็จะให้ตู้หนึ่งเป็นชื่อดีเซลนะครับ ตู้ก็จะรับคำสั่งเข้าไปแล้วก็พลิกเป็นศูนย์ศูนย์แป๊บหนึ่งนะครับ ศูนย์สอง ชื่อเบนซิน ผมก็กำหนดตู้สองให้เป็นเบนซินนะครับ ตู้สองก็จะรับไปนะครับ ศูนย์สาม ชื่อแก๊สโซฮอล์กำหนดให้ตู้สามชื่อแก๊สโซฮอล์นะครับ จากนั้นเราก็สามารถตั้งราคาโดยเรียกชื่อและตามด้วยราคาได้เลยนะครับผม ดีเซล สามสิบจุดแปดสอง เบนซิน สี่สิบห้าจุดห้าแปด เบนซิน สี่สิบห้าจุดห้าแปด ก็จะรับค่าไปและแสดงผลเลยนะครับ แก๊สโซฮอล์ ห้าสิบจุดเจ็ดเก้า ก็จะเห็นว่าสะดวกสบายในการตั้งค่ามากเลยนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าทีละตัวเลข จากตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งเปิดปิดป้ายได้เลยครับ ไม่ต้องไปยกเบรกเกอร์ ไม่ต้องเดินไปปิดเบรกเกอร์นะครับ ปิด เราสามารถใช้คำสั่งปิดได้เลยครับ ตู้ก็จะดับทั้งหมดนะครับ พอตอนเช้าเราก็สั่งผ่านบลูทูธเปิดได้เลยครับ เปิด ตู้ก็จะรับคำสั่งเข้าไปนะครับ ราคาก็จะแสดงขึ้นมาที่ตั้งราคาไว้นะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะมันจะมีคำสั่งใช้ในการ set default นะครับ กรณีต้องการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับ หรือล้างจอทั้งหมดเลย เราก็ใช้คำสั่งว่าล้างได้เลยนะครับ ล้าง เมื่อใช้คำสั่งนี้ไปก็จะทำการล้างชื่อป้าย แล้วก็ Data ตัวเลขทั้งหมดนะครับ ไปเริ่มต้น default ใหม่ครับผม การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ สาธิตการตั้งค่าด้วยแมนนวลมือนะครับ ปุ่มกด เราจะมาดูที่ตู้นะครับ ก็ตู้ก็จะมีเราจะใช้ปุ่มเซตกับปุ่ม next นะครับ เมื่อเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมา เราก็จะกดที่ปุ่มเซตนะครับ กดค้างไว้สามวิสองรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อย จากนั้นก็กดอีกรอบนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อยนะครับ อ่า ก็เราก็จะเห็นว่าทุกตู้จะดับหมดนะครับ แล้วจะจะมาติดที่หลักหน่วยตู้แรกนะครับผม จากนั้นก็เริ่มปรับค่าได้นะครับ ผมก็จะเริ่มปรับนะครับผม ตุ่มตุ่มเซตนี่ตุ่ม set up หนึ่งนี่คือจะเพิ่มตัวเลขนะครับ เมื่อผมกดนะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่ง จากนั้นเมื่อได้เลขที่ต้องการนะ ผมเอาเลขห้านะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม next ถัดไปนะครับ อ่า ก็จะไปที่หลักถัดไปนะครับ ผมก็จะกด up ได้เลขที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม next ถัดไปนะครับ นะครับ ปุ่มเซตเพิ่มตัวเลข ปุ่ม next ถัดไปนะครับ บันทึกและถัดไป แต่จากนั้นก็ ติดไปยังตู้ที่สองนะครับ กด next ถ้าไม่ไม่ปรับเปลี่ยนอะไรแล้วก็กดปุ่ม next ถัดไปเลยนะครับ อ่า จากนั้นก็ตัวรีโมทก็เหมือนกันครับผม อ่า ปุ่ม A ก็คือปุ่มเซตนะครับ เพิ่มตัวเลข ส่วนปุ่ม B ก็คือปุ่ม next บันทึกค่าและปรับเลขถัดไปนะครับ อ่า ถัดจากนั้นเมื่อผมกดปุ่ม B นะครับ ก็จะไปที่ตู้ที่สามนะครับผม แล้วก็จะติดนะครับ ผมกดปุ่ม A ครับ อ่า เลขก็จะเปลี่ยน กดปุ่ม B ก็จะไปที่เลขถัดไปนะครับ จนตั้งค่าเลขสุดท้ายได้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะกดปุ่ม B นะครับ ปุ่ม next สุดท้าย หน้าจอก็จะดับหมดกระพริบและติดขึ้นมาอีกครั้งแสดงว่า ทุกตู้ได้บันทึกตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการปรับตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว อ่า จากนั้น ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ ตัวตู้ก็จะทุกป้ายก็จะกระพริบประมาณ สามสิบ นาทีหนึ่งครั้งนะครับ กระพริบประมาณ ห้า ครั้ง ทุกครึ่งชั่วโมง การใช้งานก็มีประมาณนี้